ธิษฐานต่อองค์พ่อ ธูปที่ท่าน ลงมาเสกทางนี้ก็ไม่ได้เรียนเขียนยันท่านก็มาบอกเขียนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็นั่งเขียนที่ธูปทุกดอกเลยอ่ะ ไม่กี่ดอกเนี่ยนั่งเขียนนั่งจานยันทุกดอกเลย ยันนารายณ์ถอดรูป ธูปนี้ยันนี้เรียกว่ายันนารายณ์ถอดรูป เป็นหนึ่งในพุทธคุณ นะ เอาให้คุ้มมาวันนี้แล้ว สำหรับคนที่ทำธุรกิจติดขัดเรื่องการเงินอธิษฐานได้เต็มที่เต็มกำลังเลย อุ้ยตั้ง3ดอกมั่งเผื่อท่านมาหาเผื่อนี่นู่นนั่น ใช่ไหมทีแรกถ้าพระจะมามันจะถวายอันนั้นแกไอ้พระอีก อธิษฐานเรื่องการเงินโดยเฉพาะนะแต่สุขภาพเนี่ยว่าที่หลัง เพราะว่าพี่พามไปครอบวิชาทั้งสายพม่า อันนั้น76เหรียญเงินเหรียญละ500ครอบวิชาทางเขมร ทองคำก้อน ก้อนละบาท9ก้อน ฮะ ฮะ อ้าวถ้านางรำอยากได้เรื่องการเงินนั่นก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ก็บอกแค่นี้เสร็จแล้วก็เอา10 บาทบาทไปหยอดนู่น อัน ขอเรื่องเงินโดยเฉพาะ เงิน ก็บอกแล้วอภิญญา7โดยเฉพาะ ไม่ใช่ก็ใครจะเอาก็ได้ก็ขึ้นอยู่ที่บุญวาสนาหมดแล้วก็แล้ว หมดแล้วก็แล้ว ไม่ได้ตั้งใจจะเอามาทำขายท่านว่าอย่างนั้นค่ากำนันท่านว่า1 บาท อันนี้กูแท้แต่ว่าบาทของเรามันเล็กสมัยก่อนมันบาทเงินใหญ่ถูกไหมเราก็เลย ปรึกษาไปที่ถวายเหรียญ10แล้วกัน นะเอาแค่หมดนะ พี่พามนั่งเขียนยันจนมือหงิกเลย ให้ นั่งเขียนยันจนมือหงิกเนี่ย ทูปก็ได้มาฟรีโอ้ยมาให้เขาบูชาเล่มละบาทเนี่ย ค้าขายเกินอันนี้เลยเกินคุ้มเกินคาดเห็นไหม ตั้งเรื่องการเงินอย่างเดียวนะสุขภาพไปว่ากัน อยากรู้ไม่ได้ไม่รู้โน่นถามไอ้น้องโตเจ้าของร้านดอกไม้ชื่ออะไรก็ไม่รู้ที่เขาจัดดอกไม้เป็นสีเนี่ยมาฟรีนะงานนี้ก็ไม่ได้เสียตังค์อีกแล้วเห็นไหม ร้านโตโตดอกไม้โตโตชื่อร้านอะไรนะ ร้านปิยรัตน์ดอกไม้นะเป็นหนึ่งใน top five นะโอ้ ใครจะเตรียมไว้ล่วงหน้าก็ได้นะดอกไม้สำหรับตัวเองนี่เตรียมแต่งงานรอบสองโอ้ยนี่เนี่ยฝีมือน้องๆเขาเลยเนี่ยปิยรัตน์ เสร็จแล้วจุดไปก่อนแล้วปิยรัตน์ได้งานเข้ารัวๆเลย มันพิสูจน์แล้ว อันนี้พี่พามพิสูจน์แล้ว งานเข้ารัวๆเลยไปถามไปสัมภาษณ์น้องก็ได้ นะ หมดแค่นี้นะหมดแล้วแล้วกันนะโอ้ยงานหน้าค่อยว่ากันใหม่โอ้ยงานนี้นะบาทเดียวนะเงินทางงานหน้าสำเร็จเนี่ย บาททองนะ ต่อวาสนาบารมีขึ้นไปอีก ต่อวาสนาต่อบารมีโอ้ยตั้งใจเอาดีๆนะเรื่องเงินการเงิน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  อภิญญาเจ็ด ไว้ให้ลูกสาวด้วย เขาเอาของมาไอ้อะไรนะถวาย ลูกสาวอยากได้งานบอกอยากได้งานไม่ได้นะต้องให้ได้งานแล้วได้เงินเดี๋ยวไปวัด พระไม่จ่ายตังค์ ได้งานอยู่แต่ไม่ได้เงิน อ่ะ โอ้ยอัน อ่ะใจเย็นๆไม่ต้องห่วงนะสมบัติเทวดาเนี่ยหนึ่งเหรียญของท่านเนี่ยมีค่ามากมายมหาศาลก่อนที่ท่านจะเป็นเทวดาใหญ่ คณะทีมงานพี่เอ จุดของงานของเงินก็ได้นะ จุดไม่ต้องอธิษฐานเลย บอกชื่อเสียงเรียงนามจบเลย เดี๋ยวท่านจำหน้าไว้หมดแล้ว ฮะหมดแล้วนะ ไม่ใช่จะหมดแล้ว ไม่ต้องอธิษฐานอะไรจุดปักจุดปักเลย อุ้ยของท่านนะยิ่งกว่าระบบ AI ในโลกมนุษย์ระบบ AI สแกนชืดของท่านนะใช้ ไอตัว แว่นแก้วนะส่องปื๊ดทะลุทะลวง อ้าวจาน จุดให้น้องหญิงหน่อยดิ โอ้โหน้องหญิงไปไหนไม่รู้เอางานเอาเงินเยอะๆนะตอนเสร็จแล้วนะ วันนี้ ไม่ต้องมาเยอะบาทเดียวไปนู่นไปใส่อยู่ข้างหน้า เอาหมดแล้วเหลืออีกเล่มเดียว อ๋อเนนมาหมดพอดีเลยแต่บอกแม่ติ๋วไว้แล้วแม่ติ๋วหนึ่งพระหนึ่งเนนอีกหนึ่งสามดอกเห็นไหม จุดธูปปักปรับได้เลยปักได้เลยเพราะว่า แว่นแก้วของพระนารายณ์ไม่ต้องห่วงอะขายยานท่าน ยิ่งกว่า AI ตรวจพืชปรื๊ดเลย อันนี้พี่พามก็ว่าเอาเองหรอกว่าอภิญญาเจ็ด เขานั่งฝึกกันนี่แหมจิตตานุภาพต้องเข้าฌานสี่เข้าฌานแปดจะได้เหาะเหินเดินอากาศได้อภิญญาโอ้ชาตินี้คงไม่มีทางได้ เอาทางลัดเลยขออภิญญาเจ็ดมีเงินตัวเดียวเท่านั้นนะทุบหน้าสวย เชียว จะย่อแผ่นดินก็ ขี่ BM นะขี่ BM แต่มีเงินเติมน้ำมันเยอะๆหน่อย ย่อได้ไว นะ ผู้ที่เรียนหนังสือมาอ่านมาแบบเจอพี่พามบอก เอาอภิญญา7พาเขาไปภูกับหลวงพ่อเขานั่งคิดตั้งแต่ไปภูจนกลับมาก็คิดไม่ออกว่าเอ๊ะตำราเขามีแค่อภิญญา6แต่เราไปบอกอภิญญา7ก็คิดยังไงก็คิดไม่ออกมันไม่มีในตำรา เพราะเวลานี้เทคโนโลยี มันไปไกล มันนำพาเราไป แค่ใช้จิตใจของเราให้เป็นบุญเป็นกุศล ปราศจากเบาบางจากโลภะ
ก็จะมีนะครับ การแสดงนะครับ
โลภ
โปงลาง
อยากได้ของคนอื่นไม่อยากได้อะเหมือนมาวันเนี้ย บุญของคนอื่นก็เรื่องของเขาเขามีเท่าไหร่ไม่รู้เราอยากได้แต่บุญของเราที่ทำมาร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติ ตั้งแต่เกิดร่วมสายยานบุญบารมีกับองค์ปู่นาคีนาคา ในทุกพระองค์ มาโปรดลูกหลานด้วยในเรื่องการเงิน
ขอสามตัวตรงๆกัน วันนี้มี ราวพัดนะครับวันนี้
โดยเฉพาะ
ขอให้ทุกคนมีโชคมีชัยนะครับวันนี้นะครับ
เพราะว่าวันนี้
ร่ำรวยไปด้วยกันนะครับขอให้
พรรษานี้ เขาเชิญมาให้มาจำพรรษาอยู่ที่นี่ก็มาเป็นกรณีพิเศษ
บารมีองค์ปู่นะครับ
ด้วยเหตุที่ขัดสน เรื่องทรัพย์สินเงินตาและอื่นตัวเองก็ดีหันไปทางไหนก็มีแต่คนขัดสนเงินตาติดขัดในธุรกิจการเงินหมด
มาพึ่งบารมีองค์ปู่ย่านะครับวันนี้นะครับ ทุกท่าน
เลยสวดตั้งแต่สวดมนต์มาแล้วขอเงินลูกเดียวขอเงินลูกเดียว
ร่ำรวยร่ำรวย
ให้มีทั้ง
สวัสดีครับพี่เดชาสวัสดีครับ
คนที่ทำงานก็อย่าของานอย่างเดียวนะต้องของานและให้ได้เงินด้วย เพราะว่ามีประสบการณ์
พี่เดชาไม่มาร่วม
ไปของานกับอาจารย์ก็ได้แต่งาน
บวงสรวงด้วยนะพี่เด
ไปบางทีวัดก็ไม่จ่ายตังค์จ่ายไม่ครบ นะ
อีกสักครู่จะ
อ้าว อันนี้วิศวกรใหญ่
มีพิธีบวงสรวงนะครับ บวงสรวงของ ปู่อนันตนาคราช
เสร็จแล้ว ไอเดี๋ยวได้แน่ๆเลยจับฉลาก
สวัสดีพี่พนมพรครับ
ตู้เย็นพัดลม
ขอบคุณทราบการเขาชอเขาใจนะครับ
นะ
อีกสักครู่นะครับจะมีบวงสรวง
อะไรนะแอร์โอ้ รถมอเตอร์ไซค์รถเบนซ์รถบีเอ็มต้องไปเอาที่กองสลาก
องค์ปู่องค์ย่าได้เสร็จแล้วนะครับ ดีใจครับวันนี้อาจารย์ปื้นก็ปลื้มอาจารย์ปื้นก็
จดจำให้ดีวันนี้
น้ำตาไหล สวัสดีครับ
เลิกพรหมประสิทธิ์ มหาสิทธิโชควันมหาเศรษฐีดีสามเด้งวันนี้ จึงได้ทำพิธี ตั้งเครื่ององค์การบวงสรวง
ที่เขาชอบเข้าใจ
เจริญเทวาภิเษก ถวายลำสมโภช
อาจารย์ครับ
เหล่าบรรดาเทวดาเพื่อขอ
แฟนอาจารย์ก็สิรำอิหยังนะครับเนาะ
ทรัพย์เกี่ยวกับเรื่องการเงินโดยเฉพาะ
ครูหญิงเพิ่นสิรำหยังครับ เพิ่นจะรำหยังเนาะครับ
เพิ่นจะรำไอ้ พระแม่โสมาครับ เบิกบวงสรวง
เหล่าบรรดาลูกหลาน
ชื่อจริงให้เขียนนะครับ ชื่อจริงให้
สาย
เอ่อ
เขียน
ทุกในทุกสายยาน
ณิชชา
ท่านได้จุดธูป
ครูณิชานะครับอาจารย์นะครับ
ครับครูณิชชา
สะเดาะ เอาอุปสรรคปัญหาที่ติดในลูก
อาจารย์ณิชชา ครับ สอนประสิทธิ์
ออกหมดแล้ว
สอนประสิทธิ์นะครับ
ครับ
ก็ได้ให้ตามบุญตามวาสนาตามบุญญาบารมี
อาจารย์ แอมส่งเพลงให้อาจารย์แล้วนะ
ฮะ คือว่าซั้นเนาะหั้นนี่เนาะ
แม่แอมส่งไปทางผู้หญิงแล้วแม่
ด้วยความเมตตาที่องค์เทพไทย
อ้าวเพิ่นบ่คือว่าจั่งใดเนาะนี่เนาะ
จะส่งเสริมลูกหลาน
มันสิมี
จั่งว่า
โอเคจ้ะ
ณการละวันนี้
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
รำ
พระแม่โสมาครับ
พระแม่โสมานะครับเนาะ
ครับ
ผมสิได้ประกาศแล้วก็สิเอาขันจับฉลากอะนะครับ
อา ครับ
พระแม่โสมา ผมบ่ได้จักชื่อนางรำเบิดเดะนี่
บ่
ครับ จั่งว่าบ่ได้จักมา
ขย้อนแม่บอกให้บอก
หรือว่าอาจารย์รู้จักเบิดอยู่บ่ คันอาจารย์รู้จักเบิดผม
บ่ผมก็บ่จักคือกัน ผมก็เก็บ
จั่งว่าพี่ติ่งก็บ่จัก พี่ติ่งว่าให้ผมประสานงานจัดการ เพราะว่าหลังจากพ่อพราหมณ์เพิ่นบวงสรวงเรียบร้อยแล้ว
เพิ่น
เพิ่นก็สิมอบเวรประเคนไมค์ให้ผม ผมก็สิว่านางรำผู้ใดเข้าไปเปิด
จ้ะ
อั่นถามกับผู้หญิงนั่น
เพลงหยัง
เพลงปู่อานันตนาคราชของอาจารย์ต้นรัก
ไสครับผู้ใด ผู้หญิงครับ
อืม
ที่ องค์สีขาวอะ
ครับ เพราะว่าเพิ่นเรียงกันจั่งใดนะ เพิ่น
ไสครับผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้หญิง เออ ไปหาผู้หญิง <chuckles>
ผู้ใดครับผู้หญิง
นั่นล่ะเพิ่นสิรำเพลงแรกนั่นเออ
เอาซื้อแอมก่อนบ่เอาซื้อแอมนำก่อนบ่
ไป อั่น เพิ่นสิจัดเรียงจั่งใดน่ะ ก็เดี๋ยวไปถามกับครูหญิงไปนำกันไปเออ
อ๋อ ไปพาไปหาผู้หญิงไป
ใช่ลูก กินแล้วรอบหนึ่งเลย นี่เป็นไง ลดความอ้วน เอาไหมนะพี่ ลดความอ้วน
ต่อ เรียนเชิญ พี่สาวติ้งเดี๋ยวเสร็จแล้วจุดธูปเทียน ถวาย
เสร็จสักทีนะ
มเหสักหลักเมืองหัวหมูใบสี
<chuckles>
ผลหมากรากไม้ปูปลา
รถขบวน
ผักยาหารให้อุดมสมบูรณ์ ด้านข้างนะครับ หนูเอาไปให้พ่อหน่อยลูกจุด
ครับผมขอบคุณครับพี่
มีน้ำหรือเปล่า
ไม่มีครับ
นางรำเตรียมพร้อมนะครับ โอมนะมัสสะอภัยสิทธิการประถมบรมครูฤาษีสมเด็จพระอริยมุนีศรีโสพล ต้นเหล่าแหล่งแห่งบรรพชนปรมันตพรมผู้ก่อกำเนิดต้นวงแห่งโลกล่าแหล่งพื้นปฐพีแดนดินถิ่นนี้ขแมมนบุคคลแห่งวัฒนชนชมพูดำเนินหนสยมภูมีสุวรรณภูมิปุรีศรียิ่งนักครามงคล เมเมมุมะมงเมาเออากะมะมะมุทธโอมสิทธิมหาโอมสิทธิปรมโอมสิทธิ จงพันมีแก่กูผู้รู้จักในจักนอกจักบอกแก่สู สิ้นทุกโศก โลกร้ายร้อนแดนสิ้นสูญเคราะห์ร้าย ละลายสิ้นเทินจงวันเวลานี้ตรีตัสสะพระอนตึงองค์อังคะอังคะ จะสะโอมโหมโอมโหม ตรีตัสสะพระอนตึงองค์อังคะอังคะ จะสะโอมโหมโอมโหม ตรีตัสสะพระอนตึงองค์อังคะอังคะจะสะโอมโหมโอมโหมบัดนี้นางลำถวายพระพร ลำชุดแม่โสมาวดีผู้เป็นนาคินีแห่งขอม ผู้ขึ้นมาช่วยนำบรรดา ลูกหลาน สายยานพญานาคอุบัติขึ้นมาช่วยค้ำชู สร้างเมืองขอมให้ได้บังเกิดพระพุทธศาสนา ในสมัยกนูนกนั้น และปัจจุบันในวันนี้ จะขอเทวีรำถวาย องค์สมเด็จพระนารายณ์ ผู้เป็น ใหญ่หนึ่งในสาม โลกแดนไตรโลกา อีกทั้งเจ้าปู่ ศรีสุทโธเจ้ายาศรีปทุมมาบนบัลลังก์ พระอนันตนาคราช พระศิวอาจเทพไทยทำลายศูนย์พระพรหมะ ผู้เพิ่มพูนความยินดี และปรีดา ดนตรีขึ้นให้ดังก็หึมเลยนะจ๊ะ ถ้าขึ้นขึ้นให้ดังก็หึมเลยให้กึกก้องเอาลืมไปหนึ่งอย่างเรามีบั้งไฟตะไลไฟพะเนียงเขาเอาให้มาโอ้ยอยู่ไหนจ๊ะ จุดขึ้นฟ้าได้เลยบอกไทยบอกแถนบอกแดนดินนี้ บั้งไฟบั้งไฟ จุดไปลงบ้านใครก็ไม่รู้นะ บั้งไฟ บั้งไฟจ้าบั้งไฟ ลืมไปแล้ว ไม่รู้นึกขึ้นได้ไง ตั้งจิตตั้งใจนะจ๊ะ เหล่าบรรดาลูกหลาน ท่องอย่างเดียวมาวันนี้ต้องได้เงินต้องได้เงินต้องได้เงินอภิญญาเจ็ดอภิญญาเจ็ด บังไฟมาก็จุดได้เลยนะจ๊ะ ให้ทุกท่านสำรวมจิตสำรวมใจนะ ดูดีๆ อาจจะมีสิ่งที่เหนือธรรมชาติ มาบังเกิดปรากฏ เจ้าหน้าที่บั้งไฟพร้อม ยิงขึ้นฟ้าเลยนะจ๊ะ ยิงไปเลยจ้ะไม่ต้องหยุดบั้งไฟ ยิงต่อเนื่องเลย ให้รุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมลูกหลานทุกสายยาน
สาธุสาธุสาธุขยมลึกได้ประนมน้อ บังคมลือเกษา สมบันจืนคุณครูบาอาจารย์บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ដែលមានឫទ្ធិដប់ទៅណ អញ្ជើញព្រះនាងសូមាសិវិកាទេវនាเทวีหะเอ เดชะบารมีองเทวี เสชัยวรมันโอนประนมหนอ นะโมตัสสะนะมามิหังเปรียเนียงโสมาสีวิกาเทวนาคเทวี มาตานังอรหังวันทาสาธุ โม เอ่ยอันเจิญ โมเสวยเฮยนากระยาโมเจีย โม เอ่ยอันเจิญ โมเสวยเฮยนากระยาโม เจีย เปรียเนียงโสมาสิวิกาเทวีอันเจนโม อันเจนโมเสวยให้นา เปรียเนียงโสมาสิวิกาเทวีอันเจนโม อันเจนโมเสวยให้นา เนาเอนาสถิตสถาน ผลบานตะตินรูดเอ้ยนา เนาเอนาสถิตสถาน ผลบานตะตินรูดเอ้ยนา ทรงบุญญามหานาคี เทวี บารมีแผ่ไพศาล ทรงบุญญามหานาคี เทวี บารมีแผ่ไพศาล น้อมเนกเจอันพร้อม จำในสไตรปูสา น้อมเนกเจอันพร้อม จำในสไตรปูสา เรือนดวงแก้วดวงธรรมบูชา มาลา หอคุณอองค์พระนาง เรือนดวงแก้วดวงธรรมบูชา มาลา หอคุณอองค์พระนาง
มีคนไม่โหลดเพลงหยังก็ จำบ่ได้เมื่อกี้ก็ไปบอกเมื่อกี้ เดี๋ยวจะข้าว ใครล่ะ มันมีส่วนลำ
คือสิหลายคนแต่เนาะ
เออจะเป็นเอียงกันเนี่ย ผมก็บ่ฮู้เรื่องเนี่ย ไปคุยโทรศัพท์อยู่พันเดียว
พระเอ๋ยเปรียเนียงโสมาทรงงามโน องเอ๋ยเปรียเนียงองเอ๋ยทรงงามโน ละอองเอ๋ยเปรียเนียงโสมาทรงงามโน ก็จุติโนกายาละอเอ๋ย ในคลา ลือสีเทพสามตา เราเอ๋ย ในคลา ลือสีเทพสามตา อันเจือน นาคา องอาทินตยาเสน อันเจือน นาคา องอาทิน ตยาสิทธิ์ ฮะเอ เปรียเนียงทรงงามดังนิมิตน้อ องเอ๋ยบารมีนายงทรงฤทธิ์นอ ละอองเอ๋ยบารมีองเอ๋ยทรงฤทธิ์นอ ย่อประเกียรตินอเปรียเนียงองเอ๋ยทรงเพียรแดนเมียนนอเมืองคอม ยอน้อม มาลา บูชานอ ห่มหอม จอมไทย วรมัน ราชันนอโคบุญ จอมไทย วรมัน ราชันนอโคบุญ อายาเปียเนียงโสมาโมดอนเฮยนาเอ เนียนบนยาที่การบูเจียโคนเจ้า รวมคเนียสและท่าโมเอยอันจืนโคนเจ้า รวมคเนียสและท่าโมเอยอันจืน โมเอยอันจืนยิ่งรวมคเนียลำลือเอ โมเอยอันจืนยิ่งรวมคเนียลำลือดอกตือ บารเมยเปรียเนียงองโสมา ดอกตือ บารเมยเปรียเนียงองโส มา สาธุสาธุขยมลึกใดมาเรียมดับประนมสัมเปรีย เปรียเนียงโสมาศรีวิกาเทวนาคเทวี ละลึกกึดดอนตีบเทวาปารเมยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แดนเมียนฤทธิ์ดอกตึก ต้องออกโมประเสริฐประสาทวิเจียอ้อยโกนอ้อยเจ้า ต้องหมดคเนียขยมสมบารเมยครูบาอาจารย์เจ้าโมจุยคุ้มครองขยมห้อง ทวืออ้อยสนอเสาะสรูนสุขเพียบละอ กึดดอนอ้อยสมปรารถนาสมอันจืนเจ้าโมเรืองรีนอ้อยสรูน